สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ RDO Talk นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ
วันพุธที่ 12 มกราคม 2565 เราพบกันเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะพูดกันในหัวข้อของ PSU Research Expo and Innovation Showcase นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นงานใหญ่ที่จัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ เป็นการเริ่มต้นค่ะของสัปดาห์ใหม่วันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันในการเรียกน้ำย่อยนะคะสำหรับในส่วนของวันนี้ก็ตามค่ะ วันนี้เราได้รับแขกรับเชิญค่ะ จากในส่วนของผู้ที่จะมาร่วมเป็นหนึ่งในส่วนของการที่จะจัดงานร่วมกัน วันนี้เรามีภาคีค่ะสำหรับการจัดงานในวันนี้เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับในวันนี้ไม่เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากผู้จัดการศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นเองค่ะ เรียนเชิญคุณจิตติยุทธเยี่ยมยกกุลใช่ไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวค่ะ
ได้ยินเสียงผมชัดนะครับ
ได้ยินชัดเลยค่ะ
ผมจิตติยุทธเยี่ยมยกกุลนะครับปัจจุบันก็เป็น
ค่ะ
ผู้จัดการศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ ในงาน Research Expo and Innovation Showcase ครั้งนี้ทางอุทยานวิทยาศาสตร์ก็เป็น
ค่ะ
เหมือนผู้ร่วมจัดงานนี้กับทาง
ค่ะ
วิจัยนะครับครับผม
ค่ะสำหรับในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นปีแรกของเราเลยใช่ไหมคะ
ครับก็สำหรับการจัดงานร่วมกัน ในงาน Research Expo เนี่ยปีอุทยานกับ RDO เรื่อง ปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับเพราะก่อนหน้านี้
ค่ะ
ผมเข้าใจว่า RDO ก็จะจัด Research Expo ที่ศูนย์ประชุมบ้างที่อะไรบ้างถูกไหมครับแล้วก็ทางอุทยานวิทยาศาสตร์เองบางปีก็ได้รับเชิญไปเป็นเข้าร่วมออกบูธเฉยๆยังไม่ได้ไปเป็นแบบผู้ร่วมจัด
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนอุทยานเองเนี่ยครับปกติเราก็จะมีงานประจำปีของเราอยู่แล้วที่เกี่ยวกับ Innovation Showcase ต่างๆนะเช่นงาน Spark บ้าง
ค่ะ
Spark ก็คือที่เรา
อืม
present บริการของอุทยานแพลตฟอร์มนะครับหรือว่างาน
ค่ะ
Innovation Bazaar อันนี้ท่านRDO ก็อาจจะมาแจมอยู่บ้างสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา Innovation Bazaar ก็เป็นโครงการที่เอางานวิจัยที่พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีไปทำ
ค่ะ ค่ะ
Business Matching นะครับ
ค่ะ
ก็พอดีผมเข้าใจว่า ทางผู้บริหารเห็นความสำคัญของทั้งสองงานก็คือทั้งงาน Research Expo แล้วก็ Innovation Showcase หรืองานของอุทยานซึ่งมันจะต่อกันแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ต้นน้ำงาน
ค่ะ
Research สุดท้ายพอ Research
อืม
ต้องเอาไปใช้ประโยชน์ต่ออย่างไรเนี่ยก็เลยจัดให้เป็นรวมกันเลยในปีนี้เพื่อที่ผู้ประกอบการหรือนักวิจัยจะได้เห็นภาพรวมของการนำผลงานวิจัยในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
ได้อย่างครบวงจรครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของงานนี้นะคะ เป็นปีแรกที่เรารวมเอาในส่วนของวิจัยและนวัตกรรมเข้ารวมกัน ทั้งในส่วนของสำนักวิจัยและพัฒนา และในส่วนของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้เป็นที่เป็นผู้นำสำหรับในส่วนของการเอางานวิจัยไปสู่ห้างหรือไปสู่ผู้ประกอบการนั่นเอง ค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะ คุณแป๊บค่ะ ขออนุญาตเจนเรียกคุณแป๊บนะคะ คุณแป๊บนี้ปีนี้เรามีกิจกรรม Innovation Showcase ค่ะ ก่อนหน้านี้อุทยานก็จะบอกไปแล้วว่ามี งานเกี่ยวกับทาง Innovation Bazaar มากมายใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างนี้ดีกว่าเรามาคุยถึงความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นปีนี้ค่ะสำหรับอุทยานเองค่ะ ได้วางแผนในส่วนของงานปีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับอุทยานที่จะมาร่วมกันจัดในปีนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็มีส่วนของฝั่งของการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์กิจกรรมที่ส่งเสริมการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในหลากหลายกิจกรรมนะครับซึ่งถ้าเห็นทางงาน
ค่ะ
PR ไปแล้วเราจะมี เขาเรียกว่าอะไรมีเหมือนพรีงานก่อนงานเนี่ยจะมีกิจกรรมออนไลน์แล้วนะครับในทุกวันพฤหัสของเราเนี่ย
อืม
เราก็จะมีท่านผอ.ท่านผู้อำนวยการนะครับจะมาแนะนำว่าแนะนำตั้งแต่นวัตกรรมเด่นๆในแต่ละสัปดาห์เพราะเข้าใจว่าเริ่มมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะเข้าใจว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็จนไปถึงก่อนจะถึงงานเลยนะครับทุกวันพฤหัส
ค่ะ
5:30 น.นะครับผมก็จะถ้าทุกท่านสนใจก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์สดของอุทยานที่โดยมีท่านผู้อำนวยการเป็นผู้ดำเนินรายการเลยนะครับมีตั้งแต่นวัตกรรมอะไรบ้าง
อื ม
อะไรบ้างนวัตกรรมเด่นในแต่ละสัปดาห์มีอะไรนะครับก็
ค่ะ อืมอืม
ติดตามเพจ Facebook ของอุทยานวิทยาศาสตร์ได้ นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในระหว่างนั้นก่อนถึงงานเนี่ย วันที่ 26 เดือนมกราคมครับเราจะมีกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมที่อุทยานจัดเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
26 ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านด้วยเหมือนกันเขาเรียกว่ากิจกรรม Innovation Bridge ครับ
ค่ะ
Innovation Bridge ก็คือการให้นักวิจัยเนี่ย ที่เราเลือกมาแล้วผลงานเนี่ยน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้น่าจะ
อืม ค่ะ
มีความพร้อมระดับหนึ่งและอุตสาหกรรมไปใช้ได้มาเล่าให้ทุกท่านฟังว่า นวัตกรรมนี้มีความเด่นความยูนิคอย่างไรบ้างนะครับก็ในวันที่ 26เนี่ยช่วงเวลาประมาณ
อืม
10:30 นถึงเที่ยงนะครับอันนี้ก็ท่านก็ไปติดตามรับชมก่อนได้เป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มก่อนจะถึงงานนะครับในส่วนในวันงานเอง
อืมเราไปกินน้ำจิ้มกันก่อน
<laughs> มาดูว่าเผื่อสนใจตัวไหนในงานหรือว่าท่านพวกงานเรามีทั้ง
<chuckles>
onsite แล้วก็ออนไลน์เนี่ยในวันที่ 17 18 ใช่ไหมงานเราจัด
ค่ะ
7 18 เนี่ย สนใจตัวไหนนะตั้งแต่ในงานที่เราฟังกันทุกวันพฤหัสที่ท่านผอ.ดำเนินรายการแล้วหรือว่าในงานที่ Innobit วันที่ 26 present แล้วเราสนใจอยากมาได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาในงานได้
ค่ะ
นะครับในงานเองเนี่ย
อืม
ในฝั่งของอุทยานเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรม ของที่ 17 ก่อนนะวันที่ 17 เราก็จะมี Innovation Showcase Bit เนี่ยนะครับ โดยที่เราจะเอา
ค่ะ
งาน หลักๆของมหาวิทยาลัยเลยนะครับก็คือหนึ่ง
อืม
แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์หลักของอุทยานด้วยก็คือเราจะมี ผลงานประมาณ 6 ผลงานก็คือ1 flagship อุทยานเนี่ยเรามี flagship ของเราคืองานด้านยางนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเราเลือกงานด้านยางมา
อ๋อ
มา pitching พูดง่ายๆ pitching ให้กับท่านผู้สนใจ ได้รับฟัง แล้วก็อีก5 cluster flagship กับ5
ค่ะ
cluster นะครับ cluster ของเราก็จะมีตั้งแต่เกษตรอาหาร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
health and wellness ถูกไหมครับ แล้ว energy แล้วก็ไอ
ค่ะ
นะรวมก็จะประมาณ6ผลงาน เพราะว่าเวลาเรามีประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับสำหรับวันที่17นะฮะแล้วก็ส่วนวันที่18เนี่ย เราก็จะมี งานเสวนาในส่วนของ ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์เลยก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัครวิทย์กาญจนโอภาสนะครับอาจารย์ก็จะมาบรรยายแต่จะเป็นซูมนะครับทุกท่านเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็สามารถเข้าไป
อืม อ๋อ ค่ะ
รับฟังได้ก็จะเป็นหัวข้อการพัฒนานวัตกรรมในการไปใช้ในการไปสู่การต่อยอดเชิงธุรกิจนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์อัครวิทย์เองแกก็เป็น
อืม
ผู้บริหารของ Food Innopolis หรือว่าเราก็ทำงานอยู่ที่สวทช.ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เห็นภาพรวมของประเทศว่าตอนนี้การนำวิจัยไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์เนี่ย มีเทรนด์ยังไงบ้างมีอะไรที่ช่วยท่านได้บ้างมันเดี๋ยวนี้รัฐ support หลายอย่างนะครับในการที่ถ้าท่านคิดจะทำธุรกิจนวัตกรรมเนี่ยรัฐจะมีส่วน
อืมค่ะ
support ให้ท่าน success ได้ง่ายขึ้นก็จะมีอาจารย์อัครวิทย์เนี่ย
อืม
มาบรรยายให้ทุกท่านฟัง แล้วก็ในวันที่ 18 เองช่วงเย็นๆ
ค่ะ
ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยครับเราก็จะมี
ค่ะ
innovation
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใน
โอ้
1กับ5 cluster เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัวใหม่ละก็จะมีประมาณสัก12ผลงาน ถูกไหมครับ 2 วัน 12ผลงาน
โอ้โห
ให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังรายละเอียดลักษณะงานของเราอาจจะถ้าท่านบางท่านไม่เคยไปงานประมาณ business matching ก็คือจะมีนักวิจัยเราจะเอานักวิจัยเจ้าของผลงานเลยนะครับเป็นคนมาเล่าเรื่องให้ท่านฟัง ว่างานวิจัยของเขามีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็จะมีลักษณะ
อืมค่ะ
present
ค่ะ
นาทีแล้วเราก็จะมีช่วงให้ท่านถามตอบอะไร
อืม
7 นาทีอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจมากืกว่านั้นก็จะเราเพราะเราจัดที่อุทยานนะครับ
อ ม
onsite เราจัดที่อุทยานวิทยาศาสตร์ถ้าทุกท่าน ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราก็จะมีน่าจะมี share map กันอุทยานวิทยาศาสตร์ก็จะมีหลายห้องให้ท่านแบบอาจจะคุย business ส่วนตัวกับทางนักวิจัยที่ท่านสนใจก็ได้นะครับ
อืม ค่ะค่ะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของกิจกรรมที่อุทยานเตรียมไว้ให้ทุกท่านเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะสำหรับในพื้นที่ของที่จะจัดเองก็คือพื้นที่ของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ถูกต้องไหมคะที่ทางคุณจิตติยุทธเองก็จะช่วยดูแลในส่วนของ งานวันนั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วงานมีทั้ง onsite และออนไลน์ถูกต้องไหมคะ
ครับเมื่อกี้ผมตกไปอีกนิดนึง นอกจากการเป็น
ค่ะ
business matching ที่เรียก Innovation Bridge ที่เป็น Zoom แล้วหรือว่างานเสวนาของท่านอาจารย์อัครวิทย์แล้วเนี่ยงาน onsite ของเราเราจะมีนิทรรศการด้วยนะครับท่านอยากเห็นของจริง
ครับ
นะฮะเราจะมีนิทรรศการนวัตกรรมต่างๆนะฮะตั้งแต่
อืม
ของภาพรวมของมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ก็มี3หมวดหลักๆหมวดแรกเป็นหมวดของทัชชานะครับที่มหาวิทยาลัยรับโครงการจากกระทรวงมาดำเนินการซึ่งเป็นการผลักดัน
อืมค่ะ
วิจัยทางด้านสายสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์เอาไปใช้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่า อย่าลืมว่าเราก็ไม่ได้จะผลักดันเฉพาะสายวิทย์นะเราก็มีหลาย
ค่ะ
สายสังคมศาสตร์ด้วยก็คืองานนิทรรศการที่เกี่ยวกับโครงการทัชชานะครับแล้วก็จะมีนิทรรศการที่เกี่ยวกับนวัตกรรมที่เกี่ยวกับทันยุคทันสมัยเลยก็คือนวัตกรรมที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้เราว่ามอ.เนี่ยมีนวัตกรรม
อืม โอ้
ช่วย เรื่องโควิดบ้างตั้งแต่ เรามีระบบลิฟต์ไร้สัมผัส
มีอะไรบ้างคะคุณจิตติยุทธ
เราทางคณะวิศวะผลิต
ลิฟต์ไม่สัมผัสเหรอคะ
เราไม่จำเป็นต้องกดลิฟต์แล้วเพราะว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสถูกไหมครับเรามีระบบใหม่ที่
เอาแล้วเราจะทำยังไงอ่ะคุณเราจะทำยังไงกับการขึ้นลิฟต์ที่ไม่สัมผัสล่ะคะอย่างนั้น
เราสามารถมา ชมในงานได้นะฮะ
อ่า
ในงานว่ามันทำยังไงเราไม่ต้องกดปุ่มแล้วลิฟต์ขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ อ่าใครอยากรู้ต้องไปที่ในงานนะ
ก็ ครับแล้วก็ผู้ประกอบการก็สามารถเอานวัตกรรมตรงนี้ไปใช้กับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรลิฟต์เลย แค่เอาไปประกอบเพิ่มเข้าไปลิฟต์นะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าลิฟต์ท่านจะเสียหายแต่ว่าใครเป็นผู้ประกอบการมีตึกมีอาคารที่มีลิฟต์แต่อยากจะทำแบบไร้สัมผัสเนี่ยเรามี
นี่เหรอคะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในผู้ประกอบการโรงแรมหรือผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับหอพักเนี่ยจะต้องให้ผ่านในส่วนของมาตรฐานที่ทำให้เกี่ยวกับ การเข้าไปพักแบบที่จะต้องเรื่องของการ safe โควิดถูกไหมคะดังนั้นในหลายๆส่วนเนี่ยมันก็จะมีการตรวจสอบว่าจะทำยังไงให้โรงแรมหรือมาตรฐานนั้นสามารถที่จะให้ผู้เข้าพักเข้าพักได้อย่างปลอดภัยถูกต้องไหมคะคุณจิตติยศ
ใช่ครับแล้วก็ เรื่องเชื้อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราก็ยังมีนวัตกรรมอื่นๆเช่น
ครับ
ถุงมือที่ ผมก็จะตอนนี้เราเริ่มต้องใช้ถุงมือกันมากขึ้นนะโควิดแล้วถุงมือปกติเนี่ยมันก็จะไม่มีระบบ
อืม
ปนเปื้อนเชื้อต้องไปทำลายเรามีถุงมือที่ใส่นวัตกรรมในการฆ่าเชื้อที่อยู่ถุงมือเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่
อ๋อ
ครับผม
คือหมายถึงว่าแค่ใส่ปุ๊บเนี่ยก็คือฆ่าเชื้อเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เชื้อที่มันปนเปื้อนมาจากสารคัดหลั่งต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกสารที่เคลือบไว้ที่เราใส่ไว้ในถุงยางเนี่ยกำจัดไปได้
อืม ค่ะ
ก็จะช่วย
นั่นแปลว่าจริง
ลดการปลอดโรคเวลาใคร
ค่ะ
เก็บ ขยะ จะได้ไม่ต้องโดนเชื้อื
อ ม ค่ะนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเชื้อโรคโควิดอย่างเดียวแต่อันเนี้ยมัน
ใช่
อย่างอื่นด้วยถูกไหมคะแล้วมีนวัตกรรมอื่นอีกไหมคะ
ก็อีกโซนสุดท้ายก็จะเป็นนวัตกรรมเด่นของมหาวิทยาลัยก็ใน5คลัสเตอร์ที่ผมกล่าวไปนี่แหละจะเอาตัวจริงมาให้ทุกท่านได้ลองเห็นเลยว่านวัตกรรม
ครับ
ทั้งเกษตรอาหาร การแพทย์ พลังงาน IoT แล้วก็ยางเนี่ยแต่คลิปที่เป็นยาง
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรเด่นๆที่เขาทำมาเป็น
ค่ะ
prototype แล้ว prototype หมายถึงว่า
อืม
มีชิ้นงานให้เราจับต้องได้เพราะว่าผู้ประกอบการที่เห็นพวกนี้จะได้เห็นว่าอ๋อโอเคหน้าตาแล้วมันไปสู่ท้องตลาดมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้แหละแต่ว่ามันรูปร่างประมาณอย่างนี้แหละ
อืม
มันได้เป็นเชิง
ค่ะ
งานที่เราคัดมาเนี่ยมันก็จะ
อื ม
เรียกว่าระดับเทคโนโลยีจะสูงกว่าในแลบขึ้นมานิดนึงมันกลายเป็นมี prototype มีชิ้นงานแล้วผู้ประกอบการคนไหนสนใจอาจจะไปลอง
ค่ะ ก็
upscale ต่อนิดหน่อยก็สามารถ ผลิตเชิงพาณิชย์ได้เลย
อืม
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วในงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่พร้อมขายเนี่ยมีค่อนข้างมากถูกต้องไหมคะคุณจิตติยศ
ครับ คือ ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่างานวิจัยเนี่ยนี่เป็นสถิติทั่วไปเลยว่า
ครับ
งานวิจัยสมมติว่าสัก
อืม
100-200เรื่องเนี่ย100-200อาจจะสัก1,000 เรื่อง
ครับ
มอเองเราจะต้องคัดเลือกมาเพื่อขอรับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาก่อนหรือมาจดสิทธิบัตรก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจดจาก1,000อาจจะเหลือ100แล้วงานที่พร้อมใช้จริงๆอาจจะเหลือประมาณ
อืม ค่ะ อืม
สัก10 หรือ 20% แค่นั้นเองนะครับพร้อมใช้ในนี้เหมือนบางอย่างอาจจะต้องต่อยอดอีกเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่ near market สามารถเอา
ค่ะ
upscale นิดหน่อยก็ได้เนี่ยประมาณ 10-20% แต่เราพยายามคัดเลือกมาตอนนี้ ใน pipeline ของศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาเองเรามีทรัพย์สินทางปัญญานะยังไม่ใช่งานพร้อมใช้มีทรัพย์สินทางปัญญาอยู่ประมาณสัก900 ถึง 1,000 เรื่องแล้วนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่พร้อมใช้ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก100
ค่ะ
ถึง 200 ชิ้นซึ่งอันเนี้ยถ้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจตัวไหนเนี่ยสามารถเข้ามาคุยกับเราได้เพื่อเราจะช่วยท่านในการผลักดันงานพวกนี้ ออกไปใช้ประโยชน์ได้อย่าง เต็มที่เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะมี
อืม
ผู้เชี่ยวชาญบางอย่างเอาไปต้องไปขออย.แต่เนี้ย หรือว่าไปขอมก.อย่างเงี้ยครับจะมีนักวิจัยหรือผู้ที่เชี่ยวชาญเรามี
ค่ะ ค่ะ
connection พวกนี้ที่สามารถช่วยท่านให้เอางานพวกนี้ไปทำเชิงพาณิชย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึ
นั่นแสดงว่าค่ะ
งทุนต่างๆด้วยนะอันนี้เรา
ค่ะ
ทุนนี้อาจจะไม่เพราะเราเป็นแหล่ง อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหน้าด่านถ้าคือฟังหน้าด่านของกระทรวงอวแหละเพราะงั้นทั้งงบประมาณทุนสนับสนุนผู้ประกอบการที่ผ่านมาทางช่อง
ค่ะ
NIA ผ่านมาทางสวทช.บ้างหรือทางกระทรวงบ้างก็จะอยู่ที่เราแต่ว่าเราเนี่ยจะช่วยผู้ประกอบการว่าท่านเหมาะสมกับทุนไหนในการนำมาพัฒนางานวิจัยนะครับ
ค่ะ ค่ะนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากในส่วนของงานที่เราจะไปเข้าร่วมในวันนั้นเนี่ยทาง onsite หรือออนไลน์ก็ตามเนี่ยเราได้ทั้งองค์ความรู้ละ เราได้ทั้งในส่วนของความสนุกสนานของการ
ครับ
pitching เรื่องเกี่ยวกับผู้ประกอบการหรือนวัตกรรมใหม่ๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นของยางพาราเองก็ตามหรืออีก12ผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในทั้งวันที่17และ18นั่นเองนะคะที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเรายังมีนิทรรศการ3ส่วนได้ประกอบไปด้วยในส่วนของงานโควิดงานทัชชาแล้วก็วิจัยและนวัตกรรมนั่นเองซึ่งจริงๆในส่วนนี้ก็คือทางอุทยานได้เตรียมไว้ให้ทุกท่านที่จะเข้าไปชมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะก็อย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณจิตติยศค่ะในฐานะที่ทางอุทยานเนี่ยเข้าร่วมปีนี้เป็นปีแรกค่ะสิ่งที่คาดว่าจะได้จากงานนี้ดีกว่า อุทยานอยากจะเห็นอะไร จากในงานนี้นอกจากว่าในส่วนของคนเข้าร่วมแล้วค่ะทางอุทยานคาดหวังอะไรจากในส่วนของคนที่จะเข้าร่วมหรือผู้ที่สนใจคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็อาจจะ เกริ่นไปถึงว่า mission ของอุทยานเองเนี่ยหรือว่าภารกิจหลักของอุทยานเองเลยเนี่ยก็คือการที่จะทำให้ยังไงก็ได้ให้ผู้ประกอบการของไทยเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ดำเนินธุรกิจโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่างานวิจัยในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เพราะว่าการพัฒนาของประเทศไทยเนี่ย
อืม
เหมือนที่เรารู้เราคือ
ค่ะ
เราติดอยู่ใน middle income trap เพราะเราพัฒนาโดยใช้แรงงานใช้ไม่ได้ใช้องค์ความรู้มากนักเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ภาครัฐเลยต้องการจะให้ ภาคธุรกิจเนี่ยเอาองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ไปใช้ในธุรกิจของท่านเพราะฉะนั้น mission ของเราคือพยายามจะให้งานที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่ทุกคนบอกงานขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งเนี่ยเอาไปลงในห้างให้ได้นะครับแล้วก็ support จากภาคเข้าไปว่า
อือหือ
มันติดขัดอะไรตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราคาดหวังเลยถ้าท่านมาที่ งานของงานเนี้ยนะครับ ถ้าท่านสนใจงานวิจัยตัวไหน เพื่อจะไปต่อยอดเนี่ยสามารถคุยกับเราได้
ค่ะ
เราสามารถให้บริการได้ทั้งท่านเป็นท่านไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้นเป็นทั้งแม้ทั้ง SME หรือแม้เป็นบุคคลธรรมดาที่อยากจะทำธุรกิจนวัตกรรมพูดอย่างนี้ดีกว่าอยากได้งานวิจัยที่เป็นนวัตกรรมไปทำธุรกิจเนี่ย
อืม ค่ะ
เราคาดหวังว่างานนี้อาจจะเกิด business matching กันเกิดขึ้นนะครับเป็นภารกิจของเราเราต้องการ
ค่ะ
business matching ระหว่างผู้ประกอบการกับตัวนวัตกรรมแล้วก็เราจะเป็นหน่วย support ที่ให้ ความฝันของผู้ประกอบการที่เอ้ยนวัตกรรมตัวนี้ต้องขายได้นะครับตรงนี้เด่นในโลกนี้ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
อืม
อันนี้เป็น mission ของเราที่เราอยากจะให้เกิดนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะเจนชอบนะคะสำหรับในส่วนที่คุณจิตติยุทธได้พูดถึงว่าคนทุกคนสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ไม่จำเป็นจะต้องในส่วนของธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็ตามอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าวันหนึ่งฉันตกงานแล้วฉันอยากจะทำอะไรก็ตามที่ให้เกิดในส่วนของงานหรือเงินจาก นวัตกรรมที่มันมีอยู่แล้วแล้วไปต่อยอดนะคะก็สำหรับในส่วนนี้ก็คือถ้าใครก็ตามค่ะที่สนใจนะคะอยากเป็นนักธุรกิจได้ไหมคุณจิตติยศ มางานนี้ก็อาจจะเป็นได้
ถูกก็มันจะมีสองส่วนถ้าท่านมีนวัตกรรมอยู่แล้วแต่ยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
ปรับปรุงยังไงอันนี้ก็มา
อ่า
consult แล้วหรืออยากทำธุรกิจนวัตกรรมอะไรแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีเหมือนที่ผมบอกนึกไม่ออกแต่ว่ารู้เลยว่าการทำธุรกิจเดี๋ยวนี้มันต้องมีการแข่งขันต้องใช้นวัตกรรมที่มันแตกต่างแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อืม ค่ะ
มาเลือกจากมหาวิทยาลัยมาเลือก
ค่ะ
สงขลานครินทร์ไปเหมือนที่ผมเรามีประมาณเกือบ 100-200 เรื่องที่พร้อมให้ท่านเอาไปใช้ประโยชน์นะครับก็มันจะช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประกายด้านการทำธุรกิจเทคโนโลยีได้ครับ
ค่ะถ้าไม่มีเงินด้วยได้เข้าไปได้ไหมคะ <laughs> อันนี้ถามเผื่อตัวเอง
ถ้า
<laughs> ไม่มีเงิน
คือ
ค่ะแต่อยากเป็นผู้ประกอบการได้ไหม
อาจจะต้องมีบางส่วนนะ <laughs> ก็ผมทุกครั้งไหนก็ต้อง
อ่าโอเค
เป็นธุ การเป็นทำธุรกิจต้องมีความเสี่ยงแต่ว่าเราอาจจะ
อ่ะตั้ง อ่า
อุทยานวิทยาศาสตร์ช่วยปิดความเสี่ยงในเรื่องของตัว product ที่เป็นนวัตกรรม
อ่าค่ะ
ทุนที่เรามีส่วนมากเหมือนที่บอกครับถ้าทุน หมุนเวียนในการทำธุรกิจของเราท่านอาจจะต้องไปปรึกษาแบงก์อะไรอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทุนที่เรามีเป็นตัว support ตัวแอปพูงานวิจัยพวกอย่างเงี้ยทำให้ product ของท่านเนี่ย สามารถเข้าสู่ตลาดได้จริงเงี้ยเรายังพอมาพูดคุยได้ครับที่นี่เราจะพยายาม
อืม ค่ะ
ช่วยประสบความสำเร็จเรามีทั้งศูนย์บ่มเพาะถ้าท่านไม่เคยทำธุรกิจเลยมาเหมือนที่ท่านพิธีกรบอกเมื่อกี้ว่า
ค่ะ
มาเขาเรียกว่าอะไรมาตัวเปล่าๆเลยแต่ว่ามีไอเดียมีอะไรจะทำแต่ทำธุรกิจไม่เป็นเราก็จะมีศูนย์บ่มเพาะที่
อ่า
ช่วย guideline ว่าพี่ทำบัญชีต้องทำแบบนี้นะเสียภาษีต้องทำอย่างนี้การทำตลาดทำอย่างนี้
ค่ะ อืม อืม
หรือว่าเราหรือว่าบางท่านมีผลงานมาแล้วอยากจะปรับแพ็กเกจเราก็มีศูนย์ออกแบบที่จะช่วยออกแบบท่านว่าตลาดเทรนนี้ปีนี้ธีมสีนี้กำลังมานะพี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือเหมือนที่
ค่ะ
ผมดูอยู่ก็คือศูนย์ทรัพย์สินปัญญาก็คือ มีไอเดียอยากทำธุรกิจนวัตกรรมแต่ไม่รู้จะทำไม่รู้จะเอาตัวไหนไปทำดีเราสามารถบอกพี่ถนัดด้านไหนถนัดด้านยางโอเคเรามีนวัตกรรมยางเป็น list ให้ดูด้านอาหารพี่เก่งด้านอาหารพี่ทำ
ค่ะ
marketing เก่งเลย
อืม
ไม่รู้ว่า อาหารตัวไหนน่าจะตอบโจทย์เรามีตั้งแต่อาหารเทรนใหม่ๆตอนนี้มีอาหารผู้ป่วยเพิ่งเป็นเทรน
อื ม
aging ถูกไหมครับ
อืม
aging มีอาหารผู้ป่วยอาหารเหลวมี
ค่ะค่ะ
อาหารเพื่อสุขภาพ
อ่า
เรามี
ค่ะ
พวกนี้ให้ท่านได้ช้อปปิ้งมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
ขอให้มีใจอยากจะทำธุรกิจด้านนวัตกรรมเดินเข้ามาที่อุทยานวิทยาศาสตร์ผมว่าท่านก็ได้พร้อมไปส่วนนะเกิน 50%
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคำว่าจริงๆคำว่าทุนของคุณจิตติยุทธเนี่ยไม่ใช่แค่เงินเนาะแต่ว่าคำว่าทุนของคุณกิติ
ใช่ใช่ใช่
ใจที่อยากจะทำธุรกิจด้วยแหละถูกไหม
ครับเรามีผู้ประกอบการบางรายเนี่ยทุนไม่เยอะแต่ว่ามีความสู้ครับ ทำจนจากเล็กๆจนสุด
ค่ะ ค่ะ
ความสำเร็จแม้กระทั่งนักศึกษาเองนะนี่ไม่รู้ว่านักศึกษาก็เข้างานนี้ได้เรามีแม้นักศึกษาที่เป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ในอุทยานนี่แหละ
อืม
ที่ก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะถ้าคือใครได้ยินก็คือเช่นถุงเพาะชำจากยางพารารองเท้าโคน
ค่ะ อืม
ที่น้องก็ทำบริษัทจีฟินจากเดิมเป็นนักศึกษามนะครับสุดท้ายก็มาเข้าที่ศูนย์เพาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จัดตั้งเป็นบริษัทอันนี้ก็ได้
ค่ะ
partner มียอดขายก็ เกิดขึ้นจากการอยากทำธุรกิจนวัตกรรมเนี่ยครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะแสดงว่าในส่วนของงานนี้ที่จะเกิดขึ้นในส่วนของ PSU Research Expo and Innovation Bazaar ตัวนี้เนี่ยในส่วนของอุทยานเองและ ผู้จัดเองในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสำนักวิจัยก็ตามเนี่ยเรามีความคาดหวังว่าทุกคนที่เข้ามาในงานจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้หรือในส่วนต่างๆที่สามารถเอาไปต่อยอดได้ถูกต้องไหมคะคุณจิตติยุทธ ค่ะ
ใช่มีตั้งแต่ความรู้ไอเดียใหม่ๆหรือแม้แต่ ถ้ามีปัญหาด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาอยากให้ทางมหาวิทยาลัยช่วยแก้ไขเนี่ย ก็ได้ครับไม่มีปัญหา
ค่ะ อย่างนี้ดีกว่าค่ะก่อนที่จะปิดท้ายเนาะคุณจิตติยุทธค่ะส่วนของทรัพย์สินทางปัญญาตรงนี้ค่ะที่คุณจิตติยุทธได้ดูอยู่ตอนนี้ค่ะมีบริการอะไรบ้างคะตอนนี้
ก็สำหรับ เบื้องต้นในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะครับถ้าทุกท่าน เคยได้ยินพวกผมว่าคำที่เราเคยได้ยินกันอยู่เสมอๆคือเรื่องลิขสิทธิ์คือตอนนี้ทรัพย์สินทางปัญญามันไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์เราพยายามให้ความรู้ว่าทรัพย์สินทางปัญญามีตั้งแต่สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์ความลับสิ่งบ่งชี้เยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าเมื่อท่านคิดอะไรใหม่ innovation เนี่ยเราต้องคิดอะไรใหม่เนี่ยเราคิดอะไรใหม่แล้วก็เราไม่อยากจะให้ ทุกท่านต้องไม่อยากให้ใครลอกของท่านอยู่แล้วต้องการขอรับครองมันต้องการ
ค่ะ
อยากจะโปรเทคไว้เป็นของท่านคนเดียวเนี่ยเข้ามาติดต่อที่เราจะเป็นคนศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาจะบอกท่านได้ว่างานของท่านเป็นงานประเภทไหนเป็นสิทธิบัตรไหมเป็นลิขสิทธิ์ไหมเป็นหรือว่าไปจดเครื่องหมายการค้าดีไหมสองเรามีบริการที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะขอรับความคุ้มครองแล้ว แต่ไม่อยากทำ เรามี
ค่ะ
ให้บริการเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการ
ค่ะน่าจะติดไปแล้วนะคะ อุทยานตอนช่วงนี้จะอยู่ส่วนของพื้นที่ที่ให้ข้อแนะนำในส่วนของเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะคะก็สำหรับท้ายวันนี้ค่ะสำหรับผู้ที่เข้าสนใจเข้าร่วมงานนี้ต้องทำยังไงแล้วก็ติดตามในส่วนของช่องทางไหนบ้างคะรบกวนน้องๆแอดมินช่วยขึ้นช่องทางแล้วก็เรื่องของการติดต่อให้หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ ตรงนี้เลยไหมคะคุณจิตติยุทธในส่วนของการติดต่อ
ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะแต่ว่างานนี้ ที่Facebook Fanpage ของงานได้เลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะในส่วนของที่ทุกท่านได้เห็นนะคะในเรื่องของกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมของทางอุทยานที่ได้จัดในส่วนของบิดต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของสัมมนาค่ะเราจัดตั้งแต่วันแรกนะคะเรามีการเสวนานะคะ ในช่วงของวันแรกอ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทุกท่านสนใจนะคะเป็น after covid นั่นเองค่ะว่าวิจัยและนวัตกรรมในส่วนของ after covid เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจากในส่วนของผู้บริหารในระดับประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขาธิการโฆษกสภาของกระทรวงอวนั่นเองซึ่งท่านเป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีนะคะที่จะเข้าร่วมนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากในส่วนของท่านปลัดค่ะของท่าน รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่จะเข้าร่วมในส่วนของการเสวนาวันนี้นะคะท่านนายแพทย์ก้องเกียรตินะคะแล้วก็ทางคุณหมอ สุทธิพันธ์นะคะจิตมิตรภาพนะคะแล้วก็ในส่วนของ ที่สำคัญเลยทางผู้ประกอบการค่ะทางด้านเอกชนก็คือจิมทอนสันฟาร์มนั่นเองนะคะก็จะมาพูดในหัวข้อต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะที่คุณจิตติยศได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะและในวันที่ 18 ค่ะจะมีในส่วนของการประกวดนวัตกรรมสงขลานครินทร์นะคะนอกจากนั้นในทั้ง2วันค่ะมีการอบรมมากมายค่ะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมการวิจัยค่ะเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการคุ้มครองนะคะที่จะมีอาจารย์จากส่วนกลางค่ะมาให้ข้อคอมเมนต์ต่างๆนอกจากนั้นค่ะวันที่ 18 มีภาคในส่วนของภาคประชาชนค่ะเรื่องเกี่ยวกับชุมชนการถ่ายทอดต่างๆเป็นชุมชนนวัตกรรมนะคะที่เกิดขึ้นและในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือทางท่านอาจารย์อัครวิทย์ที่เมื่อสักครู่นะคะทางคุณจิตติยศได้พูดไปนะคะว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับตอนนี้นะคะที่กำลังทุกท่านกำลังเห็นอยู่นะคะก็จะขึ้นนะคะ ตัวที่สามารถลงทะเบียนได้ค่ะตอนนี้นะคะเราขึ้นในส่วนของลงทะเบียนและการเข้าร่วมงานนะคะที่หน้าจอของท่านณตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าการเข้าร่วมและลงทะเบียนเข้าร่วมงานเนี่ยสามารถผ่าน QR code ที่เห็นได้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ผ่านในส่วนของFacebook Fanpage ค่ะ Research and PSU Research and Innovation Showcase นั่นเองนะคะรบกวนทุกท่านสามารถเข้าไปร่วมได้นะคะและในวันนี้ค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณจิตติยุทธมากเลยนะคะจากส่วนของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะคะที่เข้าร่วมในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับท่านที่เข้ารับช่วงรับฟังนะคะในส่วนของ RDO Talk ค่ะเดี๋ยวเราจะมีอีก 3 ครั้งที่เกี่ยวกับเรื่องของ PSU and Innovation Bazaar นั่นเองนะคะเราจะมีการพูดคุยถึงเรื่องทัชชาค่ะเจาะลึกไปในส่วนของทัชชาว่าณตอนนี้นะคะทัชชาของเรานะคะจะมีงานอะไรเข้ามาบ้างทั้งหมด2 section และสุดท้ายค่ะเราจะไปปิดท้ายนะคะในเรื่องของ PSU Innovation Bazaar ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะว่าสิ่งที่ผ่านมาและสิ่งที่ได้รับนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะติดตามชมในส่วนของ RDO Talk นะคะในทุกวันนะคะที่เราเสร็จไว้ให้กับทุกท่านและวันนี้ค่ะเจนจิราสมชาติขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ